แล้วก็สั่งมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งนะคุณอาจจะต้องจ่ายเองนะอันนี้เป็นหนึ่งข้อที่สำคัญที่เรา สวัสดีค่ะ
Good morning.
ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะสำหรับตรงนี้ที่เรามายืนอยู่ก็เป็นชนบทเยอรมันในเมืองของเราเนาะก็คือแต่ละโซนก็จะเรียกว่ามีบรรยากาศที่ มีการปลูกพืชผักหมุนเวียนแล้วก็ผลไม้ที่ทางเมืองของเรานะเขาจะปลูกเอาไว้เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถมาเก็บกินฟรีได้แต่เราจะไม่หักกิ่งนะคะ ถ้าหักกิ่งเดี๋ยวจะเป็นเรื่องนะสามีก็จะไล่ออกจากบ้านอีกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะเราก็จะมาแชร์ หนึ่งข้อสำคัญเลยนะคะที่ รู้ก่อนที่จะคบกับหนุ่มชาวต่างชาตินะคะโดยเฉพาะ เราก็จะเน้นของเราก็ประเทศเยอรมันนะแต่ว่าทุกๆประเทศก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะอย่างแรกแค่หนึ่งสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือเรื่อง วัฒนธรรมของเขาเนาะก็คือครั้งถ้าเราเนี่ย จะพาเขาไปพบญาติพี่น้องเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่า คนที่นี่นะคะเวลาเขา เอาง่ายๆเลยอย่างสามีของเราเนี่ยเวลาเขาเรื่องของการ ทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาเขากินอาหารเนี่ยเขาจะกินแบบว่าจานเดียวนะไม่ใช่ว่าเขา ขี้เหนียวหรืออะไรนะเขาเป็นอะไรที่แบบกินจานเดียวแล้วก็กินให้มันหมด เนาะซึ่งแตกต่างจาก ประเทศไทยของเราเนาะเวลาเราไปกินข้าวที่ร้านเนี่ยเราก็จะสั่งแบบหลายๆอย่างมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะครั้งแรกถ้าเราพาเขาไปพบกับญาติพี่น้องเรา เราก็ต้องบอกญาติพี่น้องเราก่อนนะเดี๋ยวเขาจะตกใจว่าสั่งมาเยอะแยะแล้ว เฮ้ยยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่นี่ เขาจะ กินแค่จานเดียวแล้วก็กินให้มันหมดเนาะแต่ว่า สำหรับสามีของเรานะเขากินข้าวเนี่ยเขาก็จะ ไม่หมดนะเขาจะกินเหลือนิดนึงทุกครั้งเลยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกถ้ากินหมดเขาก็จะอ้วน แต่ วัฒนธรรมของเราเนาะ
หนูหิวน้ำ
บ้านของเราเนาะเขาก็จะต้องกินอย่าให้เหลือก็เหมือนแบบ คนทำนาเขาก็จะเรียกว่าทำนาเหน็ดเหนื่อยเราต้องกินข้าวให้เกลี้ยงจานอันนี้เป็นหนึ่งข้อสำคัญที่เราต้อง รู้แล้วก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะไม่งั้น เขาอาจจะไม่เข้าใจแล้วเขาอาจจะเฮ้ยอะไรวะเขาก็จะรู้สึกไม่ดีกับเรานะตรงนี้เราต้องเรียนรู้ให้เยอะๆนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่สำคัญเนาะ ไม่ใช่ว่าพาเขาไป บ้านญาติเราแล้วก็ พาไปทานอาหารที่ร้านอาหารแล้วก็สั่งมาเต็มไปหมดเลยเนาะเขาจะไม่จ่ายนะ เราอย่าคิดว่าเขาจะจ่ายนะ อันนี้คือเขาไม่ผิดนะ คือวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนั้นกินใครกินมันเขาก็จ่ายเองนะ ไม่มีจ่ายให้ใครเนาะ เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่ง ที่สำคัญนะคะในการที่เราจะเริ่มต้นคบหาดูใจกับชาวต่างชาติเนาะเรื่องวัฒนะ อันนี้เอาเฉพาะแค่เรื่องเดียวเนาะก็เรื่องของการกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราต้องสังเกตแล้วก็ต้อง ดูดีๆนะ คนที่นี่นะคะบางครั้งเนี่ย เขามาอยู่ด้วยกันนะอย่างที่เป็นแฟนกันหรือเพื่อนสาวอะไรเงี้ยเวลาเขาออกเดทหรือกินข้าวบางทีเขาก็จ่ายใครจ่ายมันนะคะแต่ว่า เราอะโชคดีเวลากินปุ๊บสามีก็จ่ายนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ แล้วแต่นะทุกคนจะไม่เหมือนกันนะอย่าคิดว่า เขา ไปหาครอบครัวเราแล้วก็พากันไปเลี้ยงแล้วก็สั่งมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งนะคุณอาจจะต้องจ่ายเองนะอันนี้เป็นหนึ่งข้อที่สำคัญที่เราอาจจะคาดไม่ถึง เพราะเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาเนี่ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเขาจะสอนให้รู้จักการช่วยเหลือตัวเองนะเขาจะไม่พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องไม่ยืมเงินกันอันนี้ก็สำคัญนะคะแล้วเรื่องการกินเนี่ยเขาก็ออกใครออกมันนะบางครั้งพ่อแม่ไปกินข้าวกับลูก เขาก็ควักจ่ายเองนะพ่อกับแม่เขาก็จ่ายเองลูกเขาก็จ่ายเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะบอกว่าเขาขี้เหนียวหรือเขาแบบเห็นแก่ตัวหรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเราต้องรู้จักวัฒนธรรมของเขาถึงบอกว่าใครจะเดินทางสายฝอจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเมียฝรั่งต่างประเทศนะทุกคนก็ ไม่ได้แบบสวยหรูอย่างที่คิดเนาะบางคนก็มาปุ๊บก็อาจจะ ผิดหวังเนาะก็คือที่เนี่ย บางคนมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเขาจะให้ออกคนละครึ่งนะไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ากิน ค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างหารครึ่งนะบางคนเข้าใจหน่อยเรามีรายได้น้อยเราก็ออกน้อยหน่อยอันนี้ก็พอเข้าใจนะแต่บางคนเขาไม่ได้อย่างนั้นนะก็คือครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราบอกว่าใครจะมาใช้ชีวิตที่นี่คุณต้องรู้ให้มากที่สุดเนาะแล้วก็ข้อควรระวังมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งข้อที่สำคัญที่เราอาจจะ คิดไม่ถึงแล้วก็คาดไม่ถึงนะคะเกี่ยวกับการกินการไปร้านอาหารการ พาเขาไปพบญาติพี่น้องครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังด้วยก็มีหลายๆเคสหลายๆกรณีนะก็คือพากันไปเลี้ยงก็จะไปถล่มสั่งมาเต็มโต๊ะ นะผู้ชายเขาไม่จ่ายนะเขาบอกมันไม่ใช่ หน้าที่ของฉันที่ต้องไปจ่ายคุณก็ต้องจ่ายเองอันนั้นก็จะ เรียกว่าเสียความรู้สึกแล้วก็ เลิกลากันไปนะอันนี้ก็สำคัญมากๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาดูใจแล้วก็ ถามเขาสังเกตเยอะๆนะว่าเขามีนิสัยแบบไหนแบบบางคนก็นิสัยแบบขี้เหนียวนะบางคนก็รักเรามากแต่ โคตรขี้เหนียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูให้ดีๆนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ให้ข้อคิดแง่คิดกับสาวๆหลายๆคนได้บ้างไม่มากก็น้อยนะไว้เจอกันคลิปหน้าชมบรรยากาศชนบทไปด้วยนะช่วงท้ายคลิป ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.